นี่คือหนึ่งในปริศนาที่เยือกเย็นที่สุดและโด่งดังที่สุด เรื่องหนึ่งในศตวรรษที่ 20 เลยครับ เป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมบนผืนหิมะของกลุ่มนักปีนเขา 9 คน ที่จุดจบของพวกเขาเนี่ยยังคงเป็นปริศนาที่หาคำตอบไม่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ ลองนึกภาพตามนะครับ คืนนั้นท่ามกลางความมืดมิดของเทือกเขาอูราลในรัสเซีย อุณหภูมิมันดิ่งลงไปถึงลบ 30 องศาเซลเซียส เป็นความหนาวเหน็บที่โหดร้ายชนิดที่ว่าสามารถฆ่าคนได้ในเวลาไม่นานเลย แล้วนี่ก็คือฉากหลังของเรื่องราวสยองขวัญที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ คำถามสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ อะไรกันแน่ที่มันจะน่ากลัวได้ขนาดนั้น ถึงขั้นที่ทำให้นักปีนเขาที่เชี่ยวชาญสุดๆ ถึง 9 คน ต้องยอมกรีดเต็นท์ของตัวเองจากข้างใน แล้ววิ่งหนีตายเท้าเปล่าเข้าไปในพายุหิมะที่บ้าคลั่ง เอาละครับ เรามาหาคำตอบเรื่องนี้ไปพร้อมๆกัน เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นด้วยความหวัง ความฝัน แล้วก็ความท้าทายของกลุ่มคนหนุ่มสาว ที่ประสบการณ์โชกโชนมากๆ ในการเดินทางสู่ดินแดนที่แค่ชื่อของมันเองก็เหมือนเป็นคำเตือนแล้วครับ ภูเขาแห่งความตาย คือต้องบอกก่อนว่าทีมนี้ไม่ใช่ไก่กานะครับ ผู้นำทีมคืออีกอร์เดียตลอฟอายุแค่ 23 ปีเอง สมาชิกที่เหลือก็เป็นนักศึกษาแล้วก็บัณฑิตจากสถาบันโพลิเทคนิคอูราล แล้วทุกคนย้ำว่าทุกคนนะครับ เป็นนักเดินป่าระดับเกรด 3 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในตอนนั้นเลย เป้าหมายของพวกเขาคือยอดเขาโอทอเทน ที่ชื่อในภาษาท้องถิ่น มันแปลว่า อย่าไปที่นั่น พวกเขาออกเดินทางกันในเดือนมกราคมปี 1959 ครับ จากการเดินทางที่ดูเหมือนจะราบรื่นดี จู่ๆในค่ำคืนหนึ่งทุกอย่างก็เงียบหายไป และพอทีมค้นหาไปถึงที่นั่น สิ่งที่พวกเขาพบก็คือ จุดเริ่มต้นของความสยองขวัญที่ไม่มีใครเคยจินตนาการถึงมาก่อนเลยครับ จริงๆ แล้วทีมนี้มี 10 คนนะครับ แต่ว่าคุณยูริยูดินต้องขอถอนตัวไปก่อนเพราะป่วยทำให้เหลือคนที่เดินทางต่อแค่ 9 คน คืนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พวกเขาก็ไปตั้งแคมป์สุดท้ายกันบนไหล่เขาที่ชื่อว่าโคลาสเซียดจาวหรือที่คนเรียกกันติดปากว่าภูเขาแห่งความตายนั่นแหละครับ และพอขาดการติดต่อไป ทีมค้นหาก็ออกตามหา จนกระทั่งวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พวกเขาก็ได้เจอกับแคมป์ที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ สภาพที่เกิดเหตุนี่แหละครับที่มันแปลกสุดๆ คือเต็นท์น่ะพังยับอยู่ใต้หิมะ แต่มันไม่ได้ถูกโจมตีจากข้างนอกนะครับ มันถูกกรีดอย่างรุนแรงจากข้างในครับ ย้ำอีกทีว่าจากข้างใน เหมือนกับว่ามีคนต้องการจะหนีออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็มีรอยเท้าประมาณ 8-9 คู่ เดินออกจากแคมป์ไป แต่ที่น่าขนลุกคือ รอยเท้าพวกนั้นน่ะเป็นรอยเท้าของคนที่ไม่ใส่รองเท้า หรือใส่แค่ถุงเท้า ท่ามกลางอากาศที่หนาวติดลบขนาดนั้นนะครับ และจากตรงนี้ไปเรื่องราวมันจะยิ่งดิ่งลึก และน่ากลัวขึ้นไปอีก เมื่อเรามาดูสภาพของนักปีนเขาทั้ง 9 คน ที่ร่างของพวกเขาได้กลายเป็นเบาะแสสำคัญที่ถูกแช่แข็งเอาไว้ในน้ำแข็ง ทีมค้นหาพบร่างของผู้เสียชีวิตกระจายกันอยู่เป็น 3 กลุ่มครับ กลุ่มแรกเนี่ยเจอ 2 คนอยู่ใต้ต้นซีด้าห่างจากแคมป์ไปตั้ง 1.5 กิโลเมตร สภาพคือสวมแค่ชุดชั้นในอยู่ข้างๆกองไฟที่มอดไปแล้ว กลุ่มที่ 2 อีก 3 คนรวมถึงหัวหน้าทีมอีกอเดียสลาฟถูกพบริมทางเหมือนกำลังพยายามคลานกลับไปที่เต็นท์แต่ก็ไปไม่ถึงครับ และกลุ่มสุดท้ายอีก 4 คนที่เหลือถูกพบในอีก 2 เดือนให้หลังในลำธารหลังจากหิมะละลาย ซึ่งสภาพศพของกลุ่มนี้เนี่ยแหละครับ ที่สยดสยองที่สุด ตรงนี้แหละครับคือจุดที่มันแปลกแบบสุดๆ ร่างของกลุ่มสุดท้ายเนี่ยมีบาดแผลข้างในที่รุนแรงมาก นิโคลายกะโหลกศีรษะร้าว ส่วนลุดมิลากับอเล็กซานเดอร์ซี่โครงหักแบบละเอียดเลย แพทย์ที่ชันสูตรบอกว่ามันต้องเกิดจากแรงกระแทกที่รุนแรงมหาศาล เทียบเท่ากับการถูกรถชนด้วยความเร็วสูงเลยทีเดียว แต่ประเด็นสำคัญคือร่างกายภายนอกกลับไม่มีรอยฟกช้ำอะไรเลยครับ เหมือนถูกบดขยี้จากข้างในยังไงอย่างนั้น และที่น่ากลัวที่สุดคือลุดมิลา ลิ้นกับดวงตาของเธอหายไป เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ มันยังมีเงื่อนงำอื่น ๆ ที่หาคำอธิบายได้อีกเพียบเลย ผิวของผู้เสียชีวิตบางคนเปลี่ยนเป็นสีส้มคล้ำแบบผิดธรรมชาติ ผมของพวกเขากลายเป็นสีเทาทั้งที่ยังหนุ่มยังสาว แล้วก็ยังตรวจพบกัมมันตภาพรังสีในระดับที่สูงผิดปกติบนเสื้อผ้าด้วย ที่สำคัญคือในคืนที่เกิดเหตุ มีกลุ่มนักปีนเขาอีกกลุ่มที่อยู่ห่างออกไปหลายไมล์รายงานว่าเห็นลูกบอลแสงสีส้มประหลาดลอยอยู่บนท้องฟ้า พอเจอหลักฐานที่มันแปลกประหลาดมากมายขนาดนี้คำถามก็คือ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่คือจุดเริ่มต้นของการพยายามหาคำตอบผ่านทฤษฎีต่างๆ นานาเลยครับ คำตอบของทางการโซเวียตในตอนนั้นน่ะเหรอครับ บอกเลยว่ากำปั้นทุบดินสุดๆ คดีถูกปิดอย่างรวดเร็ว พร้อมกับบทสรุปที่คลุมเครือมากว่า สาเหตุการตายเกิดจากพลังธรรมชาติอันทรงพลังที่นักปีนเขาไม่สามารถเอาชนะได้ คือเป็นคำตอบที่แทบไม่ได้ตอบอะไรเลย พอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่คนยอมรับกันมากที่สุดก็คือ หิมะถล่มแบบแผ่น หรือ slab avalanche ครับ มันคือปรากฏการณ์ที่แผ่นหิมะขนาดใหญ่ที่อัดกันแน่น ๆ อยู่เนี่ย มันเกิดพังแล้วก็ถลายตัวลงมา ซึ่งมันสามารถสร้างแรงกดทับมหาศาลได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องทิ้งร่องรอยการถล่มที่ชัดเจนไว้บนผิวหิมะเสมอไป ทีนี้พอลองเอาทฤษฎีนี้มาเทียบกับหลักฐานที่เจอ เฮ้ย มันเข้าเค้าแฮะ แรงกดทับมหาศาลจากหิมะ ก็อธิบายเรื่องบาดเจ็บภายในโดยไม่มีแผลภายนอกได้ ความตื่นตกใจแบบสุดขีด ก็อธิบายได้ว่าทำไมพวกเขาต้องกรีดเต็นท์หนีออกมา และภาวะที่ร่างกายอุณหภูมิต่ำเกินไปหรือ hypothermia เนี่ย มันก็ทำให้คนเราสับสนและมีพฤติกรรมแปลกๆได้ ซึ่งก็อาจเป็นเหตุผลที่พวกเขาวิ่งหนีโดยไม่ใส่เสื้อผ้ากันหนาว หนึ่งในพฤติกรรมแปลก ๆ ที่ว่าเนี่ยมันมีชื่อเรียกทางการแพทย์ด้วยนะครับว่า paradoxical undressing หรือการเปลื้องผ้าสวนทาง คือมันเป็นปรากฏการณ์ที่พบในคนที่กำลังจะเสียชีวิตจากภาวะตัวเย็นจัด ในวินาทีสุดท้ายของชีวิตเนี่ยพวกเขาจะรู้สึกร้อนวูบวาบขึ้นมาอย่างรุนแรง จนต้องถอดเสื้อผ้าออก ซึ่งมันก็อธิบายได้ว่าทำไมบางคนถึงถูกพบในสภาพที่เหลือแค่ชุดชั้นใน ถึงแม้ว่าวิทยาศาสตร์จะมีคำอธิบายที่ดูจะสมเหตุสมผลสำหรับเหตุการณ์หลาย ๆ อย่าง แต่คำถามคือ แล้วทำไมล่ะทำไมเรื่องนี้มันถึงยังคงเป็นตำนานที่หลอกหลอนและคาใจคนทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะว่ามันยังมีชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่มันหายไปไงครับ แม้วิทยาศาสตร์จะอธิบายได้หลายอย่าง แต่ก็ยังมีคำถามที่ค้างคาอยู่ แล้วกัมมันตภาพรังสีล่ะ มาจากไหน ผิวสีส้มกับผมที่กลายเป็นสีเทา เกิดขึ้นได้ยังไง และที่สำคัญที่สุด แสงสีส้มประหลาดบนท้องฟ้าในคืนนั้นมันคืออะไรกันแน่ ปริศนาพวกนี้แหละครับที่ทำให้โศกนาฏกรรมณหุบเขาเดียตโลฟยังคงเป็นตำ